สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็น Deck Profile นะครับของ clan นุบาธรรมะนะครับผมใน format V Standard นั่นเองนะครับผมกับการเติมของใหม่นะครับจากชุด VCP05 นะครับผมเราไปดูกันเลยไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วว่าใน deck มีอะไรบ้างนะครับผมผมเริ่มกันที่ trigger ก่อนแล้วกันปกติเริ่มจากเกรด3วันนี้เริ่มจาก trigger บ้างนะครับ draw trigger ครับเป็น draw PG 4ใบนะครับผมแน่นอนว่า deck นี้จำเป็นต้องใช้ draw PG นะครับไม่ได้เน้น cri หรือเน้น front เป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าโดยเป็นความที่เป็น clan protect อะเนาะก็ต้องเล่นแต่ cri นะครับผมก็ต่อไปก็เป็น heal นะครับ heal 4ใบนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็เป็น critical trigger นะครับ <coughs> cri แบบ1ครับ cri หมา4ใบครับ แล้วก็เป็น cri แบบ2ครับเป็น cri มังกรอีก4ใบนะครับผมไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็น trigger ก็ประมาณนี้ครับ เป็น cri 8 draw 6เอ้ย cri 8 draw 4นะครับ หรือใครจะไปใส่แบบ cri 6 draw 6ก็ได้นะครับ deck นี้ค่อนข้างจะฟรีเรื่อง trigger นะครับผมไม่ได้บังคับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่แนะนำว่าอย่างน้อยติด draw 5ก็ได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะต้องการมือในการเล่น combo นะครับ แต่ถ้าเป็น cri 8ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่าผมก็อยากจะเน้น cri เหมือนกันครับในบางจังหวะโอเคโอ้ยลมแรงจังโอเคครับ เป็นตัวเริ่มครับ เป็น ride จั่วนะครับสำหรับ V ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้อง ride จั่วอยู่แล้วนะครับ ก็ trigger ก็กับตัวเริ่มก็เท่านี้แหละครับ มาตรฐานครับผมสำหรับ clan protect นะครับ ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งนะครับ เริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลย ภาคเก่าก็เก่งครับ ภาค V ก็เก่งครับ แต่ในเก่งใน format ของตัวเองเนาะ มานินจาวายุฟุกิครับ skill บอกว่าครับถ้าใน turn นี้มีการ์ดถูกนำขึ้นมือ เป็นของเราหรือของคู่แข่งเนี่ย เป็น rear guard เนาะ มันจะบวก6,000นะครับผมก็คือเป็น continue เห็นขึ้นมือปุ๊บบวก6,000แต่ stack ไม่ได้ คือบวกได้ครั้งเดียวนั่นเอง แต่ข้อดีก็คือไม่ต้องเห็นก็ได้ ไม่ต้องเห็นตอนที่ตัวมันลงมาก็ได้นะครับ คือแบบตัวมันอยู่บนมือก่อน แล้วก็คู่แข่งยกขึ้นมือ แล้วก็ค่อยลงตัวมันมา ก็จะบวก6,000แล้วนะครับ ก็คือถ้าเห็นการนำขึ้นมือเมื่อไหร่ก็จะบวก6,000ทันทีนะครับ ใส่ไป2ใบนะครับ จริงๆอยากใส่มากกว่านี้แหละ แต่ว่าพื้นที่ครับพื้นที่ แล้วก็เกรดหนึ่งตัวต่อมาครับ โอ้ยกล้องโฟกัสหน่อยซากุระฟูบุกินะครับผม <coughs> skill บอกว่าครับเมื่อลงสนามครับผม ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ตัวมันในบวก3,000ถ้ามี dam หงายอยู่หนึ่งใบต่ำกว่าครับหงาย dam แล้วก็จั่วหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวคืนค้อนนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างเก่งนะ ใช้ในสถานการณ์ได้หลากหลายนะครับ แต่ว่าผมใส่มา3ใบเพราะว่าในบางโอกาสเราไม่ได้กิน counter blast เลย แล้วก็ไม่กล้า call มันลงมา เพราะว่ากลัวเทคมันไม่ติดนะครับ <laughs> เหมือนแบบเรา call วานิลาลงมา ก็คือแค่ทิ้งมือหนึ่งใบบวก3,000ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเป็นตัวของมากาสึเบลดนะครับ เป็นสายของมากาสึนั่นเองนี่ผมได้มาจัดมากาสึในภาค V สักทีนะครับ เทคครับเมื่อลงสนาม ถ้า vanguard คุณมีเข้ามากาสึนะครับบวก3,000เนาะ เทคล่างบอกว่าครับเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีหรือ boost นะครับผม soul blast แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ยกตัวมันเองแล้วก็ในคอลัมน์เดียวกันแนวตั้งกับมันหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ3ใบครับ สุดท้ายครับเกรดหนึ่งใบสุดท้าย เป็นตัวของโอโบโรคัสครับ4ใบครับผมตัวเก่งเลยนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับผมลงมาในคอลัมน์เดียวกับเกรด3นะครับทิ้งมือ1ใบเนาะเกรด3สูงกว่าใช่ไหมใช่ทิ้งมือ1ใบครับเกรด3สูงกว่าตอนนั้นพลังกลายเป็น2เท่านะครับก็โอเคนะเก่งมากพลังก็สมมุติว่า van ลงมาทับเอ้ยลงมาหลัง van van ก็กลายเป็น2-4นะครับผมเทคล่างครับบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้มันโจมตีหรือ boost ครับ counter blast 1ยกมันขึ้นมือเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกรด1ใส่ไปทั้งหมดกี่ใบเอ่ย12ใบนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเกินไปนะครับในสัดส่วนที่เหมาะสมกับภาค V นะครับ ต่อไปดูกันที่เกรด2นะครับผมเกรด2ตัวแรกที่ผมใส่นะครับใส่ไปด้วยกัน1ใบนะก็คือตัวของ สัตว์นินจาชิกาซึมินะครับผมก็คือสล็อตว่างอะไรจริงๆก็จะไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่า ส่วนตัวชอบเทคชิกาซึมินะครับผมบอกว่าอะไรนะเมื่อโจมตีครับทิ้งมือ1ใบต้องเป็นบวก15,000นะครับก็เอาไว้ตอนเขาตก trig อะ <laughs> หรือไม่ตกก็ทิ้งมือได้นะครับมันโอเคผมยอมทิ้งเพื่อบวก15,000ให้มัน1ใบครับต่อไปเป็นเกรด2ตัวต่อมาครับ เป็นตัวที่มี skill ยกขึ้นมือนะครับทำ combo กับ deck นี้นะครับ ซึนามาสะนะครับผม skill บอกว่าครับเมื่อลงสนามครับชี้ unit ของคุณ1ใบครับบวก3,000แต่ถ้าเราชี้เกรด3มันจะได้ soul charge 1นะครับเติม soul ก็ได้นะครับเทคล่างบอกว่าจบ battle ที่มันตีนะครับผม soul blast 1ครับยกมันขึ้นมือเนาะเป็นตัวทำ combo หากินของ deck นี้นะครับก็คือนั่นแหละไม่มีอะไรมากขึ้นมือนะครับ ต่อไปครับเป็นเกรด2ตัวที่ คิดว่า deck นี้ต้องมีนะครับถ้าไม่มีก็ได้เลยครับแต่ว่ามันเป็นตัว ปั๊มพลังนะครับ โอโบโรซากุระครับเทคครับบอกว่าลงสนามครับมี rear 3ใบมากกว่าคว่ำ1ตัวไปบวก6,000แล้วก็ถ้าเรามี damage หงายอยู่1ใบต่ำกว่าครับได้ soul charge 1เนาะก็เป็นตัวชาร์จ soul นะครับเร่งการคืน soul แล้วก็ปั๊มพลังก็ได้นะครับเอาไว้ตีต้นเกมได้แห่ก็ได้หรือไปเล่นท้ายเกมก็เก่งนะครับผมสำหรับโอโบโรซากุระใส่ไป3ใบด้วยกันนะครับสุดท้ายครับ เกรด2ใบสุดท้ายเป็นตัวหลักที่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วมันจะเป็นมากเลย นะครับผมสำหรับ มากสึเกลนะครับ <coughs> เทคครับบอกว่าคว่ำ soul ครับว่าลงสนามเนาะจั่ว1ตัวไม่บวก6,000ใช้ได้ทั้ง van ทั้ง rear เลย นะครับเทคล่างครับบอกว่าเมื่อจบ battle ที่มันตีนะครับเอาเข้า soul เอาตัวมันเข้า soul ครับเลือก rear 1ใบยกขึ้นมือครับผมซึ่ง ง่ายมากนะครับ มันเก่งในทุก skill นะครับไม่มี skill ไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเสียเปรียบเลยนะครับก็ใส่เกรด2นะครับผม ใส่ไปทั้งหมด11ใบด้วยกันนะครับก็ ในสัดส่วนที่อาจจะน้อยกว่าเกรด1นิดนึงแต่ว่า มันก็เล่นได้แหละครับเพราะว่า deck นี้เน้นการยกขึ้นมือเป็นหลักเนาะ โอเคโอ้ยกล่องสุดท้ายนะครับเราไปดูกันที่เกรด3นะครับผมเริ่มจากตัวแรกครับเป็นตัวที่มี skill ยกขึ้นมืออีกแล้ว มังกรนินจาวอยมาสเตอร์ครับ2ใบนะครับผมเทคบอกว่าลงสนามครับ คู่แข่ง intercept ไม่ได้นะครับแล้วตัวมันเองก็บวก 3,000 ด้วยก็คือโอเคมาก ลงมาปุ๊บห้าม sep ทั้ง turn เลยนะครับแล้วก็ตัวมันเองตี15ด้วยเทคล่างครับมาจบ battle ที่มันโจมตีครับผม counter blast 1ครับยก rear guard ของใครก็ได้ครับขึ้นมือ ของเราของคู่แข่งของผู้เล่นของได้เล่นไป10คนก็เลือกคนที่10ก็ได้นะครับ ยกขึ้นมือครับ 2ใบครับเป็นตัวที่มี skill ในการยกขึ้นมืออีกแล้ว ต่อไปครับเป็นตัวหลักและเป็นท่า combo ปิดของเรานะครับผมเอาจะปิดก็ได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดเนาะ สำหรับมากัสึสตอมนะครับผม4ใบด้วยกันนะครับ skill เขาบอกว่าเมื่อจบ battle ไม่ใช่ เมื่อมันถูกโจมตีนะครับผมใน battle ที่ vanguard โจมตีใส่มันเนี่ย counter blast 1ครับ retire rear guard 2ใบเนาะคู่แข่งการโจมตีนั้นจะไม่ฮิตนะครับก็เป็น PG ดีๆนั่นเองสำหรับ trig แรกนะครับ trig ล่างครับบอกว่า เมื่อ rear guard ของคุณนะครับถูกนำขึ้นมือ soul blast เกรด3ครับจั่ว1แล้วก็ call มือทั้งหมด3ใบลงมานะครับบังคับ3ใบนะครับ2ไม่ได้1ไม่ได้นะครับบังคับ3นะครับ แต่ถ้ามีไม่ถึง3แบบสมมติคุณเหลือมือแค่2ใบก็ต้อง call 2นะครับถึงมันบังคับ3แต่ว่ามือคุณไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วก็บวก 5,000 ครับตัวที่ call มาทุกตัวด้วยเทคมัน เป็นตัวที่เอาทาง combo ปิดนะครับทำ wave ปิด ได้ด้วยนะครับผมสุดท้ายครับเป็นเกรด3ที่เล่นรายแรกและสุดท้ายถ้าปิดได้หมดครับอสูรมังกรนินจาจาเมียวคองโกครับผม skill บอกว่าครับเมื่อมาลงสนาม หรือเมื่อจบ turn ของผู้เล่นทุกฝ่ายนะครับ คู่แข่งครับทิ้งมือให้เหลือ6ใบเนาะแต่ถ้าเรามีเกรด3ใน soul ครับจะทิ้งให้เหลือ4ใบแทนก็เป็นตัวที่ เก่งครับโกงครับทั้งใน V แล้วก็ในพรีเมียมเนาะแต่ใน V อาจจะไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าการรักษากับบนมือน้อยมันเป็น เรื่องปกติของ format V อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพรีเมียมก็คือค่อนข้างเจ็บนะครับสำหรับ clan มือเยอะอย่างพวก Oracle หรือ Link Joker นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ นุบาธรรมะในชุดของ VCP05 ที่ไปเติมของมาไม่เยอะนะครับโดยรวมแล้วก็ถ้าเป็น deck นี้ก็เติมแค่กี่ใบเอง ใบเดียวด้วยซ้ำนะครับ จริงด้วยใช่ใช่โดยรวมแล้ว deck นี้ก็เติมแค่ใบเดียวด้วยซ้ำนะครับคือจาเมียคองโกนะครับผมอย่างอื่นก็มีไหมไม่มีแหละ เดี๋ยว ไว้รอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะจัดเป็นพรีเมียมนะครับผมเรามาสาธิตสไตล์การเล่นกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะตอนเริ่มเกมก็ได้เกรด0ครับไม่มีอะไรมาก ก็ไปเรื่อยๆครับ ride เกรด1ครับ ride ใครก็ได้นะตอนนี้ เกรด1ครับ เกรด2ให้ดีครับ ride เป็น มากสึเกลนะครับผม เราอาจจะมีสัก1 damage เนาะ มากสึเกลลงมาครับจะได้ความ1 soul blast 1ครับ บวก 6,000 ครับมันจะตีที่15แล้ว เราก็ได้จั่ว1ใบนะครับในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอาจจะ ต้องการที่จะ call เพื่อนไปแห่ก่อนได้นะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะเปลืองนิดนึงแต่ผมว่าโอเคนะ ลงเป็นมากสึเบลดครับลงไปตรงนี้บวก 3,000 ครับไปเป็นมากสึ ถ้ามีก็โปรยไปก่อนได้ครับลงเป็นซากุระฟูบุกิครับ skill ซากุระฟูบุกิครับผมคว่ำ1 dam เนาะก็หงายครับแล้วก็ทิ้ง1จั่ว1ครับบวก 3,000ต่อไปครับก็ถ้ามีตัวเล่นบนมืออีกนะครับโอ้โหนี่คือกรณีที่มือดีมากนะทุกคน ก็ใส่ call เป็นตัว โอโบโรซากุระนะครับ text ครับ counter blast 1ครับ มี dam คว่ำหนึ่งใบครับก็ได้ soul charge นะครับปุ๊บ ได้คืน soul ได้ด้วยนะครับผม ทีนี้ก็ van ตีครับ15 vanguard คนนี้ก็15เช่นกันครับ ไอ้นี่11 11บวกอีก11ครับ22 vanguard ครับ จบ battle ครับ soul blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็ยกมันทั้งเลนขึ้นมือ ทีนี้เราจะมีตัวเล่น2ตัวนะครับ รอ จ้องจะเล่นคู่แข่งใน turn หน้านะครับผมเราก็อาจจะเจ็บ damage นะครับ เจ็บอ่ะ ตัวเล่นก็ลง dam แอะเจ็บ damage ฮะตก trigger หน่อย อย่างแล้วคุณปล่อยให้ dam ไหลเป็นน้ำได้เลยนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ fix ว่าเราต้องมีกี่ dam หรือต่ำกว่านะครับผมเราเล่นกี่ dam ก็ได้นะครับ แต่ว่า dam เยอะยิ่งดีครับ counter blast เยอะยิ่งโอเคครับ โอเคสมมติคุณรอดมาได้4 damage นะครับซึ่งมันเจ็บมากเนาะ ride แรกครับ แนะนำให้ ride เป็นจาเมียคองโกก่อนครับ เพราะว่ามันได้ protect <laughs> พูดถึง Imaginary Gift ผมลืมบอกไปเลยว่า ตอนนี้ Imaginary Gift Protect 2 มาแล้วนะครับ ในบล็อกของ CP05 เนาะแต่ถ้าใครยังไม่มีก็ใส่เป็น Protect 1 ไปก่อนได้นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มี Protect 2 เหมือนกันเนาะเพราะว่าผมซื้อแยก clan มาไม่ได้ซื้อแยก gift มาด้วยนะครับ ก็หยิบ Protect 1 นะครับ ถ้ามี Protect 2 ก็ Protect 2 ครับแนะนำกว่าเนาะแต่ต้องดูคู่แข่งด้วยเผื่อแบบเราหยิบ Protect 2 แล้วคู่แข่งเป็นไดแมนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องหยิบ Protect 1 ไปก่อนนะครับผมอ่ะ ทีนี้เรามีบอร์ดประมาณนี้นะครับ เราก็อาจจะ call ตัวเล่นนะครับนี่ชิกาซึมินะนี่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  ฟุกิก็ได้หรือไม่ฟุกิก็อะไรก็ได้ครับ ตอนนี้ลงไปแห่ตีตีก่อน เพราะว่าจาเมียวจะรีมือเขาเหลือ6ใบได้นะครับผม ตีครับจาเมียวตีครับผม ตีครับตีตีตีทิ้งมือหนึ่งใบโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับ ทีนี้เราก็ปล่อย dam ครับการ์ดได้การ์ดไปก่อนนะครับ turn นี้เอาตัวเองให้รอดก่อน แต่ตอนนี้ บอร์ดแนะนำให้ว่างนะเพราะเราจะต้อง call ใหม่ใน turn หน้าเสียบๆไปครับ อ่ะพอ turn ที่เข้า turn เราแล้วเราจะต้องปิดให้ได้ใน turn นี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าปิดของเราจะต้องเป็นมากาสึ Storm นะครับหยิบ protect นะครับผมแต่ถ้าเป็น protect 2ก็วางอย่างนี้เลยครับ สองข้างเลย มันจะไม่ข้างบวกอย่างละ5,000ครับอย่างละ5,000แล้วก็ shield ก็จะบวกหมื่นนะครับผมโอเค ใน turn นี้เราต้องมั่นใจว่าเรามีตัวที่มี skill ในการยกขึ้นมือนะครับ ลงมาบนสนามแล้ว ก็จะต้องเป็นมากาสึเกลครับลง ก็จะมี ตัวที่ยกขึ้นมือเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นวอยมาสเตอร์เนาะ เราต้องทำท่ายกขึ้นมือทั้งบอร์ดให้ได้นะครับ หรือทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับมันค่อนข้างที่จะ แปลกๆหน่อยแต่ก็โอเคนะ โอเคไอ้นี่ก็ได้มาก็สึเบสครับ แล้วก็เป็น โอโบโลคาร์ดนะครับผมตอนนี้เราสามารถทำท่ายกขึ้นมือทั้งบอร์ดได้แล้วนะครับโอเค ลุมกันตีครับทีนี้ ต้องทำให้บอร์ดโล่งก่อนอย่างแรกนะเพราะเราจะได้ทำท่าที่ว่า ข้อมือ3แล้วปั๊มพลังได้ มาก็สึเบสเอ้ยมาก็สึเกลตีครับ 9บวกอีกเท่าไหร่เอ่ย14ครับ14บวกอีก8ครับผม14บวกอีก8 <coughs> ก็เป็น22นะครับวิ่งเข้า soul จบ battle ครับวิ่งเข้า soul คุณอาจจะยกนี่ขึ้นมือครับ คนนี้ตีครับ Void Master ครับผม พลังจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยพลังจะอยู่ที่17ครับ17บวกอีก3ครับ20,000ครับ28,000ครับ counter blast 1ครับ text Void Master ยกตัวเองขึ้นมือครับ โอเคยกเลือกตัวเองได้ เทคนี้ครับ counter blast 1ครับผม overload card ยกขึ้นมือครับผม ทีนี้ตีครับ van ตีครับผม drive check ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เทคคนนี้ครับ soul blast 1ครับ ยกตัวเองขึ้นมือครับ แล้วก็ text van ครับผม soul blast เกรด3ออกครับปุ๊บ ข้อมือ3ใบลงครับมือเมื่อกี้เราก็ลงใหม่เลยครับ1ครับ2ครับ อยากจะได้เพื่อนเนาะเราก็ต้องเอาตัวที่มัน ค่อนข้างมีประโยชน์กับสถานการณ์สมมติว่าคุณอาจจะได้เช็คได้ตัวดีๆสักตัวขึ้นมือนะครับผมอาจจะได้เช็คได้ ครับโอโบโรซากุระลงเลยครับโอโบโรซากุระคว่ำ1ครับบวก6,000ด้วย ไอ้นี่ลงมาครับทิ้งมือ1ใบครับทิ้งทิ้งทิ้งครับ van ไอ้ไม่ใช่ van ยืนตรงกับมันเป็น2เท่าเนาะบวก5,000ครับบวก5,000บวก5,000มันจะกลายเป็นไอ้นี่เลนนี้ก็บวกหมื่นเลยครับ15บวกหมื่น25ครับ van ไอ้นี่กลายเป็นบวก3,000 15 15 25อันนี้15 15 20,000 40,000 48,000 40,000 53,000ครับผม vanguard ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ของ จาเมียคองโกกับมากสึสตรอมนะครับผม combo ไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาประมาณกี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> คลิปก็13นาทีแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ